ประกาศแชมป์การประกวด GLO INNOVATION SHORT FILM CONTEST twenty twenty-four ประกาศแชมป์การประกวด GLO INNOVATION SHORT FILM CONTEST twenty twenty-four สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมกับบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน มอบรางวัลมูลค่ารวม แปดแสน บาท ให้กับ สิบ ทีมที่ส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการ GLO INNOVATION SHORT FILM CONTEST สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ให้นิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศได้แสดงออกถึงจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ และแสดงศักยภาพทักษะความรู้ความสามารถทางนวัตกรรมอย่างเต็มที่ผ่านหนังสั้นโฆษณาภายใต้คอนเซปต์ Innovation for Better Life นวัตกรรมที่สะดวกต่อการใช้ชีวิต เพื่อยกระดับการใช้ชีวิตที่ทันสมัย ใครๆก็เข้าถึงการบริการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยการสื่อสารพร้อมถ่ายทอดผ่านผลงานอย่างมืออาชีพจากฝีมือน้องๆ โดยประกาศผลรางวัลชนะเลิศณโรงภาพยนตร์ซัมซุงเลดซีเนมาเพรากอน ซีเนเพล็กซ์ พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เกียรติเป็นประธานในพิธีกล่าวจุดเริ่มต้นและวัตถุประสงค์ขององค์โครงการพร้อมมอบรางวัลจำนวนสามรางวัลให้แก่ทีมชนะเลิศ ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและทีมรองชนะเลิศอันดับสองนางตุ้มทองมุสิกรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพิเศษพร้อมมอบรางวัลชมเชยให้เจ็ดทีมตามลำดับพร้อมด้วยนายสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสื่อโฆษณาบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน ร่วมเป็นสักขีพยานการตัดสินซึ่งทุกผลงานสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินสื่อสารให้เข้าใจง่าย และใช้ความสามารถจากเทคนิคความรู้ทั้งจากการเรียน และการได้ทำเข้ากิจกรรมการเวิร์กช็อปทำให้เกิดเป็นผลงานที่โดดเด่นน่าประทับใจกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชนคณะกรรมการและทีมงานที่จัดทำโครงการ GLO INNOVATION SHORT FILM CONTEST สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างมากเพราะสามารถลำดับสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมืออาชีพ โดยทั้ง สิบ ทีมทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ความเอาใจใส่ในทุกรายละเอียดสะท้อนและเป็นจุดบ่งชี้ได้ว่าจากผลงานชิ้นแรกในวันนี้จะสามารถเติบโตก้าวไปสู่เส้นทางนักออกแบบระดับมืออาชีพอนาคตไกลได้อย่างแน่นอนหากมีการศึกษาตั้งใจเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมนำข้อติชมของคณะกรรมการไปปรับปรุงข้อบกพร่องพร้อมต่อยอดส่วนที่ดีไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาและฝึกฝนฝีมืออย่างต่อเนื่อง โดยงานในวันนี้ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสามท่านผู้คร่ำหวอดและมีผลงานที่โดดเด่นในการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านหนังสั้นโฆษณาเป็นที่รู้จักทั้งในระดับประเทศและนานาชาติได้แก่คุณระเบิด ธนสรเจนการกิจ Creative Chairman Founder Flat Bomber คุณโต ธนิตพินทอง Film Director and Owner Dylan Films คุณบัว รักสิริทองแผ่น Film Director เข้าร่วมพิจารณาตัดสินและให้คะแนนอย่างใกล้ในทุกๆผลงาน ซึ่งผลการตัดสินโครงการ GLO INNOVATION Short Film Contest สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Innovation for Better Life นวัตกรรมที่สะดวกต่อการใช้ชีวิต มี สิบ ทีมที่ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศทีม ยู ยู Triple U ประกอบด้วยสมาชิกนายนันพัฒน์คุยกลาง นางสาวกรกนกคำแก้ว และนายรัชชานันท์ยศปัญญาจากมหาวิทยาลัย จากมหาวิทยาศิลปากร มหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยขอนแก่นผลงานเรื่องไม่อยากให้แม่ปวดหลังรับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทีมรักน้ำรักพูนรัก สามศูนย์ศูนย์ เค ประกอบด้วยสมาชิกนายศิรวิทย์ตันตยาภิรมกุล นายพีรวิทย์สัจรักษ์ และนายปรานนท์เทพรักษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผลงานเรื่อง Life It Up รับทุนการศึกษา แปดหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองทีมทีมทัพรังเกินต้านผ้าม่านสีน้ำเงินประกอบด้วยสมาชิกนางสาวกลกดารินแก่นคำ นายกนพพลแสนคำหมื่น นายธนวัลสนธิกุล และนายธีรวุฒิมหาพรหมจากมหาวิทยาลัยแม่ผลงานเรื่องสายลับลอตเตอรี่ รับทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท รางวัลชมเชย เจ็ด รางวัลรับทุนการศึกษาทีมละ หนึ่งหมื่น บาทรายชื่อทีมดังนี้ ทีมมือทอง วี สาม ประกอบด้วยสมาชิกนายชัยภพปลาสุวรรณ นายพีรพลพวงศรี และนายวาทการทองปิน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ผลงานเรื่อง เลขมงคล ทีมทีมที่ชนะเลิศได้แก่ ประกอบด้วยสมาชิกนางสาวพีราดาตันติเสรณี และนายพัฒนพรนินพัฒน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าธนบุรีผลงานเรื่องหวังว่า ทีมสร้างช้างจ้างประกอบด้วยสมาชิกนางสาวสุจิกาพวงเงิน นางสาวธีนิดาอนวัฒพงศ์และนายอชิตพลชัยเวียงจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผลงานเรื่อง Better Choice Better Life ของขวัญแห่งการให้ ทีมปีสามอันตรายประกอบด้วยสมาชิกนายวันเมธใจมิพัก นายวรรณภพยีอุมัตและนางสาวชมพูทวีปเทพสุธรรมรัตน์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าธนบุรีผลงานเรื่องสิทธิสลากของเรา ทีมทเดมฟิล์มประกอบด้วยสมาชิกนายพิชยุทธปทุมตะนางสาวธนัชชาใจกว้าง นายสุภโชคยิ้มพังเทียมนายเจตนิพัฒน์พันเพชรนางสาวกัลยากรธัญญาลาภจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผลงานเรื่องสมบัติล้ำค่า ทีม Breakdown ประกอบด้วยสมาชิกนายธนกฤษซิมอัมพร นางสาวนันพัฒน์แก้วประภัย นายไวรันอัครวิเนก นายอัมพลวงปันนา และนายปณวิทย์วานิสเถียรจากมหาวิทยาลัย ศิลปากรผลงานเรื่องว่าไม่ได้ ทีมตังซองโฮมทาวน์ประกอบด้วยสมาชิกนายธนชาติใจหล่อ นายเกริกการภูลสวัสดิ์และนายวรักษ์ธรรมสุรัตน์จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมผลงานเรื่องรางวัลด่าคนช่างฝัน ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านผู้สนใจสามารถติดตามผลงาน GLO INNOVATION Short Film Contest สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สิบ ผลงานที่คว้ารางวัลจากโครงการได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน ส สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เมเจอร์กรุ๊ป และ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช GLO INNOVATION SHORT FILM CONTEST สองศูนย์สองสี่